ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับ ใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะ ใครที่เติมในเกมนะ ก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับ เพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่เล่น AS นะครับ ก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะ ก็จะเป็นบัตร Razer ต่างประเทศนะครับ ได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ คุ้มมากๆนะ
สวัสดีครับ อัปเดตกิจกรรมล่าดาวประจำเดือนมกรานะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมล่าดาวนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นกล่องอาวุธฮีโร่นะครับ ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยดาบเลชโดครับหม้อปรุงยา เคียวโซอิเตอร์ กีตาร์ไฟฟ้า จอยติ๊ก แล้วก็ปืนปากกานะครับ ในส่วนของอาวุธผมนะครับ ปืนปากกานะ ก็บวก 25 แล้วนะครับ ในส่วนของร้านค้าครับก็เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นกล่องอาวุธนะครับ ตัวผมนะครับก็อยากได้ปีศาจไฟทักษะนะครับ ก็น่าจะต้องจัดปีศาจไฟนะ วิธีการเล่นครับง่ายๆมากเลยครับ basic ก็กดล่าดาวทีละ1ครั้งนะครับ ถ้าเราได้ของไม่ดีนะ เราแปลงคะแนนนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการอาวุธปืนสายรุ้งนะครับ หรือปืนปากกานะ ก็ราวๆนะครับประมาณ 4,000 เพชรถึง 6,000 เพชรนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ค่อยไปจัดวันที่ 7 นะ กิจกรรมนะครับก็มีระยะเวลา 7 วันนะครับ ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ เมื่อเราได้กลุ่มดาวแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับให้กดเปลี่ยนกลุ่มดาวนะครับ เพื่อจะได้รับของรางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษนะครับ จากกลุ่มดาว อ๋อ ถ้าเราไม่อยากได้ครับในส่วนของกล่องอาวุธ เราก็แปลงคะแนนนะครับ ยิ่งรางวัลใหญ่นะครับ ยิ่งแปลงคะแนนได้เยอะนะ เราสามารถใช้แต้มล่าดาวนะครับ ในการล่าดาวได้ใช้ 120 แต้มนะครับ แปลงครับ ในส่วนของคุ้มที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นช่องนี้นะครับ คุ้มที่สุดนะ เพราะว่าเราจะได้เพชรกลับคืนมาครับ แล้วก็แต้มล่าดาวนะ แปลงครับ ใช้เพชรต่อ แปลงครับ ผมจะไม่เอากล่องอาวุธแล้วนะ ผมจะเอาแค่ล่าดาวนะครับ เอาปีศาจไฟอย่างเดียวนะ แจ่มครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราลงตรงนี้นะครับ เราใช้แค่ 40 เพชรนะ ได้ตราล่าดาวด้วยนะครับ โคตรคุ้มเลยครับ แปลงครับ ก็ไม่แนะนำนะครับการล่าดาวทีละ5ครั้งนะครับ ถ้าเราล่าดาว5ครั้งใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราได้ของดี2ได้เกลือ3นะครับ แล้วมันเลือกย่อยไม่ได้นะครับเลือกแปลงคะแนนไม่ได้นะ ดังนั้นครับทีละ1ครั้งดีที่สุด ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไม quest ขึ้นรัวๆ ตรงนี้นะครับสีเขียวถือว่าแย่นะ เริ่มเกลือแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ อีกประมาณ300นะ เกลือจัดเลยครับ โอ้ย แตกแล้วว่า ไม่ค่อยอยากรับนะ แต่ว่าได้เยอะอยู่นะครับ9กล่องนะ โอ้โห800กว่าคะแนนนะ โอ้ยแปลงดีกว่านะครับ สวยครับ ช่วงนี้นะครับน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าได้ล่าดาว แล้วก็ได้ไอเทมนะครับ แล้วก็เป็นกรอบสีม่วงด้วย แจม แนะนำนะครับ ใครที่หากล่องอาวุธนะครับ ถ้าได้แล้วกดรับเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มดาวนะ ถือว่าดวงดีนะครับ อีก50นะครับ เฮ้ย เริ่มเกลือแล้วอ่ะ โอ้โห เกลือจัดเลย โอ้โห อะไรวะ เกลืออีกแล้วครับ รู้สึกว่าอีกนิดนึงนะ โอ้โห ขาดอยู่นิดนึงอ่ะ 2 เอง โอเคครับ ครบแล้วนะ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ประมาณ 4,000 เพชรได้นะครับ ประมาณนะ นี่ขนาดดวงดีแล้วนะครับ ยัง 4,000 เพชรเลยนะ โอเคครับ ถ้าไม่รีบอ่ะ จริงๆรอวันที่ 7 ก็ได้นะ แล้วค่อยหมุนเรื่อยๆนะครับ ค่อยล่าดาวเรื่อยๆนะ แต่ว่านี่รีบนะครับ รีบ ถ้าเผลอกดย่อยนะ โอ้โห มีร้องอ่ะ ถ้ากดย่อยนะครับ กดฝึกครับ แล้วก็เลือกปีศาจครับ อัปเกรดครับ อยากได้ skill ติดตัวนะ โอ้โห เป็น skill ใช้งานนะครับ ก็ดี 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 ระยะไกลขึ้นเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็น 1,400 แล้วนะ จาก 1,200 นะครับ โห ถ้า skill ติดตัวนะ น่าจะดีกว่านะครับ เนี่ยครับ ความแข็งแกร่งบวก 40% นะครับ ก็เป็น 60% นะ น่าจะเป็นโล่นะครับตรงนี้นะ หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยครับ การลดความเสียหายนะครับ ทางกายภาพนะครับ บวก 30% โอ้โห ลอยน้ำหนักสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใจนะ ก็บวกอีก 30% นะ แล้วก็โล่นะครับ น่าจะ 50% นะครับ เนี่ย อุ้ย เพิ่มเติมนะครับ เมื่ออัปเกรดถึงเลเวล 5 นะ ความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้นครับ 15% โอ้โห เสียดายว่ะ รอรอบหน้านะครับ ลุ้นรอบหน้าแล้วกัน ก็จะมีกิจกรรมเสริมนะครับ จากกิจกรรมล่าดาวนะ ก็จะเป็นกิจกรรมของหาดทรายสีทองนะครับ ก็อยู่ที่ผู้เล่นหลายคนนะครับ ตรงนี้เลยนะ ชายฝั่งทองคำนะครับ อันนี้ก็เล่นไม่ยากครับ เหมือนนั้นปกติเลยเล่นง่ายๆครับ ในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ 4,400 ใช่ไหม ไม่ถึงนะ เพราะว่าเราได้เพชรคืนมาด้วยนะ กดรับครับ อย่างน้อยก็ได้ตั๋วนะครับ ตั๋วเฟสที่2 นี่ครับ เปลือกหอยสีทองนะ ก็สามารถแลกไอเทมได้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะ เติมแค่ 60 คูปองนะครับ ก็จะได้รับ หินแร่ทอง กุญแจทองนะครับ แล้วก็กุญแจสมบัตินะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ